นั่นเองนะครับพี่ตุ้ยแล้วก็พี่ต้อนั่นเองนะฮะ อยากฝากคำถามอะไรนะครับถึง2คนนี้ส่งมาได้เลยนะครับตอนนี้ครับ 4221300 นะครับแล้วก็ฟังสดกันได้นะฮะทาง Smile FM นะครับ 90.75 MHz นะครับรวมถึงทางเว็บไซต์ครับที่ www.chonburimedia.com นะฮะแล้วก็ดูการถ่ายทอดสดได้ด้วยนะครับทาง SVTV นะครับ Cable TV แสนสุขวิชั่นนะครับช่อง 57 นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเขา2คนนะครับแล้วก็กับผมนะฮะดีเจไก่อังคณาวินยงหัวนะครับในช่วงภาคบ่ายนะฮะในช่วงบ่าย 3 โมงกว่าๆแบบนี้แหละนะครับ
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ความรักที่ยาวนานผ่านขวากน้ำกันมามากมาย ตอนนี้กำลังสลายในพลิบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้น แค่คำว่าเลิกราเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า ความร้อนใจคนเรา หยุดลงแค่เพียงลองหลับตา อย่าให้อารมณ์บดบังเหตุผลเลย อย่าให้หนึ่งนาที ลบหมื่นแสนความคุ้นเคยคำไหนที่เอ่ยยังกลับคำนั้นได้ทัน ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกันหรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า No. ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลังอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
ตอนนี้นะฮะมาแล้วเรียบร้อยนะครับปรบมือต้อนรับพี่ตุ้ยพี่ต้อดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ วันนี้มากับกีตาร์ด้วยนะ
ครับ
ครับ
ต้องการจะสื่อว่าร้องสดแน่ๆวันนี้
แน่นอนครับ
นะฮะ
เราแค่เอามาโชว์เพื่อเป็น prop ประดับของเราแค่นั้นแหละ
แน่นอนครับเราจะเอามาเฉยๆเราไม่เล่น
ใช่ครับ
ดูเก๋มากนะถ้าเอามาประดับแค่นั้นนะฮะ
เพราะว่าพูดเฉยๆมันดูเขิน
ครับผม ครับยังไงวันนี้
เราต้องมี prop นิดนึงฮะเอา
อ๋อเอามากอด
เรา
มาเกาะเอามาเกาะ
ใช่ไหม
ก็รู้สึกดีมากที่วันนี้พี่ไก่วรายุทธมาสัมภาษณ์พวกเรา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไก่เฉย
คนละไก่กัน
อ๋อโอเค
ๆจริงๆแล้วเขาไก่สมพลไก่สมพล
ชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อ
อะไร
พอแล้วจะบ้าเหรอ
นี่สรุป มาเล่นตลกกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ครับ
วันนี้เอาซิงเกิลใหม่มาฝากกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ถูกต้องครับตุ้ยต้นวันนี้เอาเพลงใหม่มา
ตอนที่ผมนั่งรถตู้มีเห็นเปิดแล้วเ
อืม ใช่
โอ้
ของ
ปิด
นะ
พี่ตุ้ยไป
หัวคลื่นมาแล้วนะฮะเพลงอะไร
ฟังอยู่เราฟังอยู่
ของพี่ตุ้ยไป
ครับพี่ตุ้ยเพลงนี้
กลับไปหลับสักคืนแล้วเพลงของคุณล่ะ
รสชาติความรักครับอ้าว
ว้า ว
นี่เธอจะมาโปรโมทกันเองเลยใช่ไหม
เออ
จะทำงานกันเองเลยใช่ไหม
ฝั่งนู้นเขารู้เรื่องไหมเนี่ยเราคุยกัน
ไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ฮะเขาไม่รู้
เขาไม่รู้อ่ะ ไอ้ที่ยิ้มยิ้มเนี่ยเขายิ้มเรื่องของเขาใช่ไหมไม่เกี่ยวเรานะ
ใช่ไม่เกี่ยวกับเราเลย
อันนี้มี
โอเคอ๋อโอเคโอเคออน
on เคเบิลด้วยนะเคเบิล
ใช่
เคเบิลฮะ
ด้วยนะ
อ่ะต้องถามพี่ตุ้ยก่อนพี่ตุ้ยปล่อยเพลงกลับไปหลับสักคืนมาเพลงนี้เนื้อหาประมาณไหนครับพี่ตุ้ย
ครับ เป็นการหยิบยกเรื่องราวของคนที่ชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม ครับ
อ๋อ
นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของแฟนกันหรือว่าเพื่อนกันหรือใครอะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกๆทุกๆกลุ่มทุกๆแขนงเลยก็ได้อะนะฮะแต่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์โลกคือโมโห
อืม อืม ครับ อืม
โวยวายมากกว่าการที่จะพูดกันดีๆ
นั่นแหละฉันค้างแก้ปัญหาคือกลับไปหลับไปนอนกันสัก
อ่า
ไปนอนกันแป๊บ
คืน
ให้มันใจเย็นก่อน
เดี๋ยวนะ ไปหลับนอนกันเลยเหรอวะน้อง
อ่า กลับไปหลับกัน
แค่กลับไปหลับเฉยๆนะ
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฮะก็คือเหมือนกับเป็นการกลับไปฉุกคิดกันสักนิดหนึ่งดี
อืม
ฉุกคิด
กว่าที่จะเอาอารมณ์มาใส่กัน
อ่า
ใช่คือไปตั้งสติก่อนว่างั้นเถอะแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
ต้องครับผม
ถูกต้อง
นะฮะอย่างเป้าคือเพลง
ต้นก็พอต้นก็
รสชาติความรัก
ต่อ
พอรู้ accent แบบว่าจบนอกมาเออ
ก็เดี๋ยวตุ้ยเลยตุ้ย
เต้ย
ไม่คืออันนี้ยอยักษ์ไงลอลิงมันแบบมันต้องมีอะไรมากกว่าต้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นต้ออ่ะ
อ่า อ่า เต้ย โอเคโอเค
นะฮะอย่างพี่ต้อเนี่ยคือรสชาติความรักมันเป็นประมาณไหนฮะเนื้อหาเพลงนี้
ครับ เนื้อหาก็คือเหมือนจะเป็นประมาณว่าเป็นได้ทุกคู่เลยนะทุกคู่ก็คือมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็อยากให้นั้นอยากให้มองบนพื้นฐานของความเข้าใจ
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
นะฮะอย่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ วันนี้อาจจะดีกันพรุ่งนี้อาจจะทะเลาะกันแล้วทำไมต้องทะเลาะกันบ่อยขนาดนี้ไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะคิดว่าคบกันไป2
ครับ
ปีแล้วทำไมยังไม่เข้าใจกันอีกคือมันต้องปรับตัวไปเรื่อย
อืม อืม เอาง่ายว่าคนเรามีความรักเนี่ยมันมีหลากหลายรสชาติถูก
ๆมีหลาย
ถูกต้องครับ
ไหมฮะอืม
รสชาตินะมันก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่สไตล์
ใช่ สไตล์
ต้อ
สไตล์นะก็แล้วแต่
เออชอบอะชอบชื่อต้อมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้พี่เก่าพี่ก่อย
เออพี่ไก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 ่ไม่มีลอลิงไม่มี
ไม่มีเหรอโอเค
นี่
ลอลิงฮะ
โอเคโอเค
airtime ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
อ่า
ไออย่างพี่ตุ้ยนะฮะมีส่วนร่วมอะไรบ้างครับสำหรับอัลบั้มนี้ล่าสุด
โดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยตั้งแต่แบบซิงเกิลแรกๆนู่นเลยผมก็ไม่ค่อย
ครับ
อกหักไม่ว่า
ใช่
ไม่เนี่ย
ซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เท่าไหร่กับการ
อ่าฮะ ครับ
อ่า
แต่งเพลงหรือว่าแต่งทำนองอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ผมจะเน้นออกไปในการเขาเรียกอะไรถ่ายทอดประสบการณ์ที่เจอมาอย่างกับครั้งเนี้ยผมก็หายไปถ่ายละครอยู่ประมาณ
อืม ครับ
5-6 เดือนก็เลยจะได้ในแง่มุมมองใหม่ๆที่แบบว่าเกิดขึ้นในชีวิต
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็เลยมาเล่าบอกเล่าคลาสสิกให้พี่ๆเขาฟังแล้วพี่ๆทีมงานก็จะจัดออกมาให้ซึ่งก็
อือฮึ
โดนเลยพอออกมาเป็นเมโลดี้ครั้งแรกก็โดนเลยซึ่งก็
ครับ
ค่อนข้างจะถูกใจแล้วก็ชอบกับการเปรียบเปรยของพี่เขาซึ่งแบบว่า
อืม
กลับไปหลับสักคืน
ก็คือตอนนั้นก็ถ่ายละครก็อดหลับอดนอนกันมา
อดหลับอดนอนอยู่แล้วก็เลยเข้ากับเรา
มันก็อยากจะหลับอยู่แล้วอย่างนี้ใช่
อ่าก็
ใช่
ไหม
เลยรู้สึกว่าโดนตัวเองอ่า
นะฮะ แกจะบ้าเหรอนะฮะมันเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง มันออกมาจากความรู้สึกแม้กระทั่งกับการอัดเพลงในครั้งนี้ก็
อือฮึ
มันเป็น inner
เป็น inner มากนะฮะซึ่งก็การร้องเพลงครั้งนี้ก็คือผมก็ได้เอาเขา
อ่า
อ่าฮะ
เรียกอะไรวิชาทางด้านการละครเนี่ยมาผสมผสานกันกับการ
อืม
อืม
อัดเพลงในคราวนี้
โอ้โห
จริงเหรอมันใช้ได้ด้วยเหรอ
ผมเอาเนื้อเพลงออกมาเนี่ยเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเพื่อให้กิน
มันไม่ขนาดนั้น
เอามาใส่ inner อย่างเงี้ยเหรอ
ถึงความรู้สึก ซึ่ง
มาทางการมาทางความคิดก็พอ
คือแบบจริงๆคือผมอาจจะมีการเข้าไปอัดก่อนคือไม่มีใครร้อง
เออ
อ่าฮะ
แก้วให้นะ
ไกด์เขา
อ๋อครับครับไม่มีคนร้องไกด์ให้นะฮะก็จนผมเนี่ยไปฟังทำนองเองแล้วร้องไกด์ไว้เอง
ไกด์ อ๋
นะฮะแล้วก็
โอ้
อ
เอากลับมาคลุกคลีก่อนจะถึงวันอัดจริงคือเอามาฟังตอนไปขับรถไปถ่ายละครทุกวันอะไรเงี้ยซึ่งก็พอถึงวันอัดเนี่ยเป็นการพลั่งพลูออกมาด้วยความรู้สึก
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ พรั่งพลูอ่ะ
โดยที่ไม่ต้องดูอย่างเงี้ย
ภาษาเธอเหมือนไม่ใช่เพลงนะ
เขาเป็นเขาเล่นเรื่องเพลิงพลายนะอะไรนะ
นะเป็นว่าพายเงาพาย
มาพาย
ซึ่งแบบว่าก็พลั่งพลูออกมาเป็นความรู้สึกแล้วก็
นะฮะ
ค่อนข้างจะอินกับตรงนี้มากเลยลิงก์ไปถึง
อืม
MV
นี่
ฮะซึ่งแบบ
อ๋อ
MV เราก็ไปช่วยเขาคิดด้วยความที่เรารู้เบื้องหลังเยอะ
อืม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 
เราถ่ายละครมาก็หลายเรื่องอยู่แล้วก็รู้เยอะแล้วก็จะแบบพี่วางพล็อตเรื่องอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ดี
อืมอืม
ผมอยากจะตายตอนนี้นะพี่
ไหม อะไรอย่างนั้น
เออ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 
ตอนตายมันกระพริบตาสองทีกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้
อ่า
มีตายด้วยเหรอ
ก็
ฮะ
ต้องไปดูกัน
ยังไม่ได้ดูสิพี่ต้องไปดูต้องไปดูเล่นเองเล่นเองฮะ
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเออ อ่าฮะแล้วนางเอกเป็นใครนางเอก
นางเอก MV
นางเอกก็เป็นพี่ตุ้ยเหมือนกันครับผมใส่กระโปรงนะครับก็
ใช่ครับ แกจะบ้าเหรอ
อะไร
เป็นนางเอก
เธอเก่งมากเลยเล่นทั้งพระเอกนางเอกได้อ่ะเออ
เล่นเองหมดเลยครับ
เป็นนางเอกทั่วไปครับที่มีความสามารถเช่นกันฮะซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวได้ดูเขาได้เห็นเขาเร็วๆนี้แน่ผมบอกว่า
ครับ อืม โอเค on air แล้วใช่ไหม on air แล้วฮะโอเค
on air แล้วครับ premiere ไปเมื่อวันที่6มิถุนายน
เป็น MV ที่มีการหักมุมมากๆต้องติดตาม
โอเคนะฮะ ตอนจบใช่ไหม
หักมุมเลยนะฮะ
ใช่ หักเลย
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
จริงๆจริงๆครับ
หักจริง
จริงจริงจริงใช่ไหมไอ
คือเราพูดเล่นกันซะจนแบบ
เออหาความจริงไม่ได้แล้วอ่ะเออไออย่างพี่ต้อนะฮะส่วนร่วมครับในอัลบั้มนี้คืออะไรไปร่วมอะไรบ้าง
แยกแยะไม่ออกแล้ว ว่าจริง ก็คือเอาง่ายๆคือทุกอย่างเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเพลงทำนองคือมัน
ครับ
เราก็เขียนขึ้นมาจากความรู้สึกของเราแล้วก็
ครับ
อาจจะหยิบยกของคนรอบข้างมาด้วยประสบการณ์อะไรต่างๆก็4
อ่าฮะ
ปีแล้วฮะที่จากอัลบั้มแรกมา
อืม ครับ
หายกันมาจากซิงเกิลแรกๆจากอัลบั้มแรกนะครับก็เหมือนครั้งนี้ก็ทำให้เราโตขึ้นนะครับก็ได้ร่วมงานจากหลายๆคนก็คิดว่าอ่ะหาทีมที่น่าจะเหมาะกับเราที่สุดครับก็เลยหาทางเพลงแรกก็ได้รสชาติความรักก็ได้ครูเต๋ามาร่วมทำทำนองให้
ครับ อืม
ก็เลยก็ออกมาเป็นเพลงนี้แล้วเพลงต่อไปก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Believe Record ครับ
ครับ
ก็ถือว่าน่าจะใกล้ๆเดี๋ยวคงได้ติดตามฟังอีกทีหนึ่ง
โอเคทีนี้ มิวสิกวิดีโอละฮะมีเรื่องฮะ
มิวสิกวิดีโอก็ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้คลอดออกมาแล้วเหมือนกันครับตอนนี้
แต่ว่าถ่ายแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
อ่ะ
ใกล้ถ่ายแล้ว
อ๋อแล้วก็ใกล้จะคลอดด้วย
เพราะว่าแต่ตอนนี้มี teaser ยิงออกมาให้ดูทาง
โอเคนะฮะก็ ติดตามดูได้
True Music แล้วก็ลองไปดู teaser กันได้ครับ
นะฮะ อันนี้ต้องมาถามว่าสองคนนี้เนี่ยปล่อยไปแล้วสำหรับซิงเกิลแรกของอัลบั้มล่าสุดนี้นะฮะ
ครับ
ปล่อยไปแล้วครับ
ผลตอบรับครับเป็นไงบ้างฮะทั้งสองคนเลย
โอเคนะ
ครับ แฟนคลับว่าไงบ้างเอางี้ดีกว่า
ของคุณปล่อยก่อนไง
เขาฟังปุ๊บเขาว่าไงบ้าง
อ๋อ ก็หลายๆคนเขาก็ชอบกันเพราะว่าเป็นซิงเกิลที่สนุกสนุกครับ
ต้น
ครับ
ฟังก็เพลินๆก็เวลา
ใช่
หลับๆง่วงๆก็เปิดฟังก็จะได้คึกคักกันมานิดนึงแล้วก็ใครที่กำลังทะเลาะกับแฟนง้อแฟนอยู่ก็อยากจะเปิดเพลงง้อแฟนก็เปิดเพลงนี้ก็ได้
อ่า อือฮึ
อ่าใช่
ครับ
จะได้ยิ้มๆกันไปครับ
พี่ตุ้ยล่ะฮะ
ก็โอเคนะฮะก็จะมีคนถามถึงเพราะนี่เป็นการทัวร์คลื่นครั้งแรกของผมเลย
ครับ
ครับ
กับซิงเกิลนี้ซึ่งจริงๆก็
อือฮึ
ทัวร์ในกรุงเทพไปนิดหน่อย
ต้องซิงเกิล
ซิงเกิลนะฮะซึ่งก็
พี่ชอบอ่ะ
เขา
เหมือนได้ภาษาอังกฤษไปในตัวเออ
คือแบบจริงๆแล้วเราก็เต็มที่กับงานอยู่แล้วออกมาได้ขนาดนี้เราก็พอใจแล้วแหละที่เหลือก็เป็นคนฟังตัดสินแล้วกัน
ครับ อืมอืม
อยู่ที่ว่าเขาจะชอบมากน้อยแค่ไหนนะฮะ
ครับ รักพี่น้อยๆแต่รักพี่นาน
รักนานๆ นะ
ลูกทุ่งมากจริงๆ
ๆ นู่นไงฝั่งตรงข้ามคลื่นลูกทุ่งไง
เอาไปปล่อยไปลูกทุ่งเลยดีกว่า
แล้วเลยกลืนกินมาถึงฝั่งนี้
อ่ะทีนี้ต้องถามว่าจะออกเป็นอัลบั้มเลยไหมฮะเต็มๆเลยใช่ไหมสำหรับ
ยังครับคงต้องอยู่ในช่วงของการดูว่าอะไรเหมาะเจาะ
ดูใจกันอยู่คบหาดูใจ
อ๋อ
ว่ายังไง
กันก่อน
คือถ้าหากว่ากระแสดีเนี่ยก็อาจจะเป็นแพ็คเป็นอัลบั้มไปเลยใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ถ้าอยากจะมีเพลงของเราสองคนในครอบครองเนี่ย
อือหือ
เข้าไปเลย
ที่
truemusic.com
.com
อืมมีรหัสดาวน์โหลดไหมฮะ
square root ยกกำลัง 6 9ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่ใช่ เลข
อะไรอ่ะ
รหัสเธอยาวมากถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่เลขไม่ใช่เลขศาสตร์
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ก็มันจะเป็นการแพ็กเกจ True Music MP3 Combo
มีไหม มีไหม ดอกจันอะไรอะไรมีไหม
รู้ไหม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 มีวิธีการโหลดยังไงบ้างนะ truemusic.com นี่ถามว่าสดๆเลยนะ
มี
ถามสดจริงๆอะถามทีมงานสดๆเลยอะ
เนี่ย นี่นะ
โหลดเพลง True Music ไ
พี่ไม่ต้องกระซิบแล้ว
โอเคฮะดอกจันเลยฮะ
ง
โหลดเพลง
ดอกจันเลยฮะ
ดอกจัน
ดอกจัน
อ๋อ นี่คุณออกอากาศอยู่นะครับ จริงๆครับ
จริง
อันนี้เราให้เวลาคุณกลับไปคิดอีกหนึ่งวันครับผมที่ให้มาออก
อ่ะเดี๋ยวให้เขาเขียนมาแล้วกันเขาเขียน
ทีมงาน
นะฮะ
มาแล้วกันเขาเขียน
ผมทีมงาน
ก็เข้าไปในเว็บ
มาแล้วกัน
True Music เขาบอกเลยว่าทำยังไง
เขาจะมีรหัสพร้อมเลย
วิธี
ผมว่าน่าจะ
ใช่ไหม
ทำเลยเป็นเขาเรียกว่า
มีวิธีการบอกนะ
อืม
แพ็กเกจ True Music มี3 combo
เพราะเธอเน้นไม่ขายจริงๆเนาะเธอเน้นแบบว่าเปิดให้เขาฟังอย่างเดียว
เปิดให้
อ่ะ
แต่เธอไม่ขายนะเธอจำรหัสตัวเองไม่ได้อย่างงี้
เขาฟัง
จริงๆจริงๆนะไม่ธรรมดามันเข้าไปมันจะ
ไม่คือเขา
เออ
เจออะไรไงพี่
อ่าฮะ
ไม่อันนี้คือบอกรหัสเราก็ได้แค่เพลงเราไงแต่ถ้าเกิดสมัครเป็นแบบว่า
อืมอืมอืม
combo set
แบบที่คุณสมัครไว้อวดดิอวดดิ
MP3 combo ของต้น 29 บาทประมาณนี้
ทู
โหลดได้หมดทุกค่ายค่ายเราค่าย
อ๋
เพลง
อ
ข้างนอกเพลงสากลอะไรได้หมดเลย
คือได้ครบเลย
ใช่
ครบเลย
นะฮะอ่ะทีนี้ต้องถามว่า ตอนนี้เนี่ยแต่ละคนมีผลงานนอกจากเพลงอยู่ด้วย
ครับ
ฮะ
นะฮะอย่างพี่ตุ้ยเล่นละครอยู่เรื่องอะไรนะฮะตอนนี้
เงาพลาย
เงาพรายช่องสามใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ที่กำลังถ่ายทำมีอะไรครับตอนนี้
นายสุดซ่าข้าสุดแสบ
โอ้โห
อืม
แล้วกำลังอนาคตนะครับ
ขุนศึก
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะมากอะคิวเขายาวมากอะ
ขุนศึกนี่เป็นเรื่องเป็นละครพีเรียดใช่ไหมฮะ
คือจริง ใช่ฮะไม่คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกพี่เก่าไว้เนี่ย
อืม
พี่ไก่ครับไก่ครับ
ฮะคือเงาพลายแล้วก็ชื่อชีวานาวีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมถ่ายง่วนหายไปเลย5-6 เดือนเสร็จปุ๊บแล้วผมมาง่วนทำเพลง
อ่าฮะ ครับ ทำเพลง
ทำเพลงก็ไปง่วนถ่ายต่อ
ก็เนี่ย แล้วก็ไปง่วนถ่ายต่อตอนนี้กำลังจะปิดนายสุซ่าข้าสุดแสบแล้วเหลือประมาณ 2-3 คิวก็จะหมดละแล้วก็
อืม อืม อ๋อ
นู่นไปนู่นสิงหาครับขุนศึก
ได้ออกได้ดูกันใช่ไหม
หายไป5 วันเลยครับเนี่ย
แล้วที่ได้ดูเรื่องสุดซ่าเลยนี่เมื่อไหร่ฮะ
ประมาณไม่เกินสิ้นปีผมว่าน่าจะได้ on air กัน
โอเคเป็นอะไรก็ดูเงาพรายไปก่อนใช่ไหมเงาพรายนี่เนื้อหาเป็นไงฮะที่ไปเล่นมาเนี่ย
ครับ ตอนนี้ดูเงาพราย เงาพรายนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลี้ลับลี้ลับหน่อย
ครับผม
อ่าฮะ
เกี่ยวกับชื่อเรื่องก็บอกแล้ว
ก็คือตัวเรื่องก็ตัวนำก็จะเป็นพลายนะฮะพลายก็จะมีแต่เงาของ
พราย
อ๋อมี
จะ
พลายนะครับ
เงา
มีแต่เงาพราย
ก็จะไม่มีคนอื่น
ซึ่งพี่ตุ้ยเล่นเป็นเงาของ
ทั้งใช่
ใช่
พราย
ครับผมแกจะบ้าเห
ครับจะบ้าเลย
นี่เหรอ
รอ
อย่างนี้เหรอ
เอา
นะฮะซึ่ง
ไม่มีใครกดเอฟเฟกต์มากกดเองฮะ
เอาดีๆสิ ยังไง
คือ
เอาดีๆสิ
เนี่ย
เป็นเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นแต่ด้วยทั้งหมดทั้งปวงมันจะพูดถึง
อ่า ครับ อือฮึ
เขาเรียกอะไร รักโลภโกรธหลงที่มนุษย์โลกเราเป็นกันอยู่
อืม
เป็นธรรมดา
นี่แหละ
ครับ
ของโลกธรรมดาของชีวิต
ทุกวันนี้ ธรรมดาของโลกมากซึ่ง
อืม
ก็จะได้เห็น การถ่ายทอดออกมาของตัวละครนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
part ฝั่งผมนี่ก็เป็นฝั่งที่แบบว่า จะบ้าเหรอมีผู้ชายแบบนี้ด้วย
ยังไงอ่ะ
เป็นยังไง
ดีกันไปไหน
เป็นตุ๊ดเหรอ
จะดีกันไปไหน
อ๋อ ครับไม่ใช่เป็นผู้ชายที่ดี
นะฮะ คือ
อ๋อคือดีเหลือเกิน
ผู้ชายที่อบอุ่นแสนดียอมทุกอย่างในโลกล่ามันไม่น่าจะ
เออ
อะไรมันจะดีขนาดนั้น
มี ซึ่ง เราเล่นเนี่ยเราก็ได้ถ่ายทอดให้เห็นถึง part ฝั่งที่ยอม
อืม ยอม
แล้วก็
คือ
ทุกอย่าง
มองโลกในแง่ดีอย่างนี้พออีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นฝั่งไม่ดีนะ
ฝั่งขาวนั่นเอง อืม
อือฮึ
แต่มันจะมีเลเวลขยับขึ้นไปเรื่อยๆของอารมณ์ตัวละครที่ความอยากความโลภขึ้นไปเรื่อย
อืม
ขอเลเวลใหม่ดิ
เลเวล
ๆเลเวล <laughs> มีลอลิงด้วย
เออ
มีระดับเลเวลของตัวละครตัวนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้เห็นในมุมมองละครในทุกๆแง่มุมนะ
เออ ครับ อือฮึ
อืม
ครับผม
นะฮะนะครับแล้วตอนนี้ก็ on air อยู่ช่องสามเวลาไหนฮะ
ช่อง 3จันทร์อังคารครับ
จันทร์
ช่อง
หลังข่าว
อังคาร
สามเท่านั้นครับพี่ตุ้ยช่องสามเท่านั้น
สองทุ่มครึ่ง
ครับผมประมาณนั้น
โอเคนะฮะ
ผมยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยพูดอยู่
เล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมเล่นเสร็จก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยใช่ไหม
เล่นไว้อย่างเดียวยังไม่ได้ดูเลยยังไม่เช็คยังไม่อะไรนะ
อ่ะพี่ต้อครับพี่ต้อนี่ตอนนี้มีผลงานอื่นไหม
ผลงานอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
ใครที่อยากจะรู้ว่าโหลดยังไงก็รู้แล้วครับ ดอกจัน 22 ดอกจัน
คุณพูดเองเลยคุณมาพูดเอง ดอกจัน
22 22
แค่นั้นแหละ
สองหมดเลยสี่ตัว
2 4ตัว ดอกจัน 22 22
แค่นั้นแหละง่ายๆกดได้เพราะ
ครับ
True ใช่ไหม ฮะ
True Move True Move
โมกนะฮะ
เฉพาะ True นะฮะโอเค
สำหรับด้านผลงานนะครับ
ครับ
ที่เพิ่งผ่านพ้นไปสดร้อนก็คือ
อืม
คอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ครั้งแรกของตัวเองนะฮะ
จริงป่ะ
จริงครับ
ที่ไหนฮะเล่นที่ไหนมา
อันนั้นเล่นที่ M Theater ครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
เอ็มธีเตอร์
ก็มีพี่ป๊อตมาเดิร์นด็อกมาเป็น guest นะครับ
โอ
แล้วก็หลายๆคนนะฮะที่เป็นเพื่อนๆ
้
AF แล้วก็รุ่น 4 ด้วย ก็เลย
อืม
ครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นการรวมตัวของรุ่น AF4
ครับ
ใครที่ติดตาม AF4 ก็คงอยากจะดูกันนะฮะ
ได้เจอแน่
ได้เจอกันแน่นอนนะครับ AF4 Restage วันที่ 10 กรกฎาคมครับ
10 กรกฎาคมก็อีกไม่นานนี้แล้วเนาะจองบัตรได้ที่
ไม่นานแล้วครับ www.v-booking.com ครับ
โอเคบัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างฮะจำได้ไหม
ราคาเท่าไหร่บ้างมันเยอะมากเลยครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วจริงๆ
ไปดูในนั้นแล้วกันเนาะ โอ้แสดงว่าแฟนคลับเยอะมาก
ก็อยากให้รีบกันมานิดนึงเพราะ
เพราะว่ารวมแล้วหลายปีถูกไหมฮะ
รวมหลายปีเลยเขาคิดถึงกันมากแล้วเขาเรียกร้องกันมานานครับ
โอเค โอเคนะฮะก็ติดตามดูได้สำหรับวันที่ 10 กรกฎาคม
10 กรกฎาคมครับ
นะครับอ่ะทีนี้ต้องมาถามว่าต่อไปจะมีซิงเกิลอะไรออกมาอีกฮะต่อจากนี้ไปได้วางแผนหรือยัง
ซิงเกิลอะไรครับพี่ต้นเลย
ซิงเกิลต่อไปของเรา
ของผมเพิ่งจะคุยกันไปเมื่อหลังจากปล่อยเพลงนี้มาครั้งแรกก็ได้คุยกับทีมงานแล้วว่าเดี๋ยวคงจะมีคลอดตามออกมาอีกซิงเกิล
นะฮะ ครับ
ว่าจะเป็นแนว
หนึ่ง
เป็นแนวไหนฮะแนวไหน
อะไรครับ
ก็ไม่น่าจะทิ้งแนวนี้แหละแต่ก็คือคงจะมีฉีกๆออกไปให้ไม่ซ้ำกัน
ก็จะเป็นแนวเพื่อชีวิตหมอลำ
อืมจะเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะผมก็ยังไม่คลอด
อันนั้นก็คงไม่รอมั้งพี่ต้อ
อ๋อ
ถ้าหมอลำรอบหน้าเข้าฝั่งนี้เลย ฮะ
จะได้สองขึ้นควบ
จะ ได้โปรโมทสองคลื่นควบจริงๆเออ
ครับผมครับดีดีดี
พี่ต้อเลยฮะซิงเกิลต่อไป
ซิงเกิลต่อไปที่บอกก็ได้ทำงานร่วมกับ Believe แล้วครับก็คงจะเป็นแนวเพลงที่วัยรุ่นทันสมัยหน่อยนะฮะจะเป็นเพลงช้าๆหรือว่าเป็นแนว
อืม มันจะฉีกจากเดิมไหมฮะ
มีเดียมก็คงไม่ฉีกจากเดิมมากครับ
อ๋อแต่ว่านิดนึงอะเนาะให้มันดูแตกต่าง
ก็คง ใช่ครับก็คงลองติดตามฟังกันดูอีกทีแล้วกัน
นะฮะ โอเคแน่นอนวันนี้มีกีตาร์มาต้องร้องสดแล้วล่ะนะฮะทั้งสองคนเลยนะครับจะได้รู้ว่า
ครับ
feel ระหว่างฟังในเสียงที่เป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเนี่ย
ครับ
กับร้องสดมันแตกต่างกันนะ
ก็ในเสียงที่เป็นซิงเกิลก็จะดูดีกว่าอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นสิบางทีร้องสดต้องคุณภาพกว่า
อะไรครับ อ๋อมันเป็นความไลฟ์ใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่เอาใครก่อนดีเอาใคร
ไลฟ์
ไลฟ์ครับ
ก่อนดี
ไลฟ์
คุณกาวเขาอยากฟังแล้วครับพี่โตลุย
ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า
เย้
ช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลัง อะไรที่ไม่ดีตอนนี้ แล้วไม่มีเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
โอ้โหย เห็นไหมบอกมันต้องเพราะกว่า มันของสดนะ
อย่าว่ากระนั้นเลย
อย่าว่ากันเลยเดี๋ยวของมันขึ้น
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เอาโอเคของมันขึ้นมาเองด้วยรอบนี้
ของมันขึ้นของมันขึ้นแล้ว เอ้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักวันไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรับมันข้างใน
อย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตต้องไม่เพียงไม่พลาดเป็นธรรมดา ชีวิตวันนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว
รสชาติความรักเนี่ย เพราะจริงอะไรจริงอ่ะ
ตะกี้มีท่าฟรีสไตล์ด้วย ไปว่ายน้ำแล้วครับ
เออ
<laughs> เพลงคุณน่าเต้นอ่ะ
อ๋อแล้วครับอ๋อ
ฮะ
แต่ท่าประกอบเขาเท่มากจริงนะเออเท่มากอ่ะเหมาะกับความเป็นหนุ่มร็อกอ่ะ
เท่จริงครับ นะ เป็นหนุ่มร็อกเลยทีเดียว
มองออกดูเลยว่าเป็นนักร้องร็อกแน่ๆนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรยังไงกันบ้างฮะ
ครับผมก็ถ้าคิดถึงกันก็กดเข้าไปเลยครับ truemusic.com ครับก็เจอ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ผลงานของเราเยอะแยะมากมายตอนนี้นอกจากเราสองคนที่ออกซิงเกิลก็มีเหล่าบรรดาเพื่อน
ครับ อืม
เหล่าบรรดานักล่าฝันทั้งหลาย
ๆโอ้ว้าวไม่ว่าจะเป็นนักศักดาธร
ไม่ว่าจะเป็นนัททิวเห็นห้าม
เอาพับแพงก็มา
โอ้โหตีก็มาด้วย
โอ้ว่าคุณพระช่วย
โอ้เยอะไปหมดเลยครับ
มากันเยอะจริงๆนะฮะก็เข้าไปโหลดเข้าไปดูกันได้
จริงๆฮะ
Direct Sale จริงๆอ่ะเออ
เพลงเยอะเพลงเยอะเพลงเยอะมากตอนนี้
เพลงเยอะมากแต่เราบอกไม่หมดไง
เราบอกไม่หมด
นะฮะ
ตอนนี้ก็ยังมีแค่กลับไปหลับสักคืน
กับ
แล้ว
รสชาติแห่งความรักคุณไม่เป็นให้ผมขายให้คุณละ
เอามา5 4 3 2ตอนนี้มีแค่กลับไปหลับสักคืน
แล้วก็รสชาติแห่งความรัก
อ่าฮะ
นะครับถ้าเกิดชาวชลบุรีทุกคนที่ชอบก็ขอเข้ามาได้นะครับ
ครับ
เข้ามา
ผม Smile FM นะฮะ
ใช่
รับรองความสุขจะเกิดขึ้นแน่นอน
และอย่าลืมนะครับว่าโหลดได้นะครับที่ดอกจัน
2 2
โอ้
222 4ตัว
2222นะฮะโอ้โหขอบคุณดีเจกาวมากเลยนะฮะรู้งานมากรู้งานมาก
ครับ <laughs> โหว้าว เท่มากเลยท่อ
เท่มากเลยจริง
ถ้วยอะไรถ้วย
ช่วยกับเท่า
แล้วเดี๋ยวจะปล่อย airtime ก็ถึง4 โมงเย็นแล้วให้เขานั่งคุยกัน2 คนจริงๆนะแต่ว่าไม่สามารถทำได้อ่ะ
อะไร เอาละครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีซิงเกิลที่2มาเรามีซิงเกิลที่
เออ
เดี๋ยวเรากลับมา
เอาแวะมาอีกนะ
2 เราจะ
ได้เลยพี่
แวะมาอีกนะ
ว่ามาปวด Smile FM ใหม่
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะพี่ต้อยพี่ตุ้ยครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
จากผลการตรวจเลือดของคุณ